สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้กับผม ArtRock Channel นะครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีเลยนะครับ วันที่ 15 ปาเข้าไปวันที่ 15 แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเราก็จะมาเข้าไปดู 0.51.0 นะครับ เป็นเซิร์ฟ beta นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพามาดูว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ใน Mini World 0.51.0 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลย โอเค เดี๋ยวเข้าเกมไปเลย โอ้ 0.51.0.12 ดูภาพครับ เดี๋ยวผมเต็มจอไปเลย มีเสียงแปลกๆเข้ามา <laughs> เป็นเสียงเพลงใหม่นะ เราดูภาพนะครับ มีเป็นพีระมิดมีแสงออกออร่าตรงนี้ มีหมู่บ้าน มีสะพาน มีอารยธรรมนะครับโบราณ มีนก แต่นกนี่ไม่น่าจะมี แล้วก็มีตัวบอสไปนะครับ แต่ แล้วก็มีเจ้าสองตัวนี้ มาส่องสำรวจ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ โอ้ หน้าใหม่ครับผม คือเราต้องตื่นเต้นไปพร้อมกันนะครับ เพราะว่าเราก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็จะมีนี่หน้าเริ่มเกมนะครับ เป็นบอส กำลังอาปากอยู่ และเจ้าสองตัวนี้ก็กำลังเผชิญหน้าอยู่นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นลิง ลิงน้อยนะครับ รูปนี้เป็นเกี่ยวกับการทำอะไรอ่ะ เป็นแบบ เกี่ยวกับการขายของของเขาเนาะนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในแมปนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่ไหม ผมจะสร้างโลกใหม่นะครับ แล้วก็ โหมดพัฒนาโหมดสุ่มแล้วกัน เริ่มเกม หน้านี้ยังหน้าเดิมๆอยู่นะยังไม่ได้เปลี่ยน มันก็จะมีบั๊กหน่อย นะครับ บั๊กหน่อยนึง เพราะว่าอันนี้มัน ไม่ใช่ตัวเกมตัวเต็มนะครับ เป็นเซิร์ฟทดสอบทุกคนเห็นอันนี้ไหม อะไรอ่ะ เป็นทางลัดนั่นเอง โอ้ สุดยอดเลยนะครับ ทางลัด แถบไอเทม คลิกเพื่อสลับไอเทมทั้งหมด สร้างทันที ออกแบบวงจรไฟฟ้า ทำไงอ่ะ โอ้มาให้ครบชุดเลย สุดยอด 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 ไหนไหนเอาอีก สร้างโมเดล โอ้โห นี่ครับผม เครื่องมือเกี่ยวกับการสร้างโมเดล สร้างทันที โอ้ อันนี้ นี่จุดวาร์ปครับผมในการสร้างเกม มันคือทางลัดนั่นเองนะครับตรงนี้ ดูคลังเป้าหมายคลังปลั๊กอินทรัพยากร trigger สคริปต์แล้วก็ตั้งค่าร้านค้าสุดยอดมากครับ โอเค โยนทิ้งให้หมดตอนนี้เราอยากจะตามหานะครับ ป่านะครับแล้วก็มาดูว่ามีของอะไรเพิ่มเข้ามา ก่อนที่เราจะไปตามหาป่านะครับเรา ป่าใหม่นะครับป่าใหม่ เป็นป่าฝน คือยังไม่มีความรู้ด้าน การอัปเดตเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะมีแต่ภาษาอังกฤษเยอะมากแต่คือพี่อาร์ตไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> นะครับเดี๋ยวค่อยไปศึกษากันอีกทีแล้วก็มาทำคลิปใหม่นะครับว่าของแต่ละชิ้นมันทำอะไรได้โอเคนะครับเราจะไปสำรวจพร้อมกันนะครับว่าในกระเป๋าเรามีอะไรบ้างนะครับ เปิดมา ในหมวดพืชนะครับนี่ครับผม เราจะไล่ให้ดูทีละอันเลยนะครับว่ามีอะไร ผลไม้อาร์เบอร์ผลไม้ ของอาร์เบอร์ในป่าดงดิบ กินแล้วสามารถกระโดดสูงขึ้นในเวลาสั้นๆ อ๋อกินแล้วกระโดดสูงใช่ไหมเหมือนลูกอะไรอะ เหมือนเลมอนมะสีเหลืองๆแบบเนี้ย แล้วก็ต้นกล้าพุ่มไม้นะครับเป็นพุ่มไม้เนาะ อยากปลูกดูอ่ะมันเป็นต้นยังไง <laughs> ปลูกในหลุมแล้วมันจะโตขึ้นใช่ไหม อ่ะโตแล้วกลายเป็นพุ่มแบบนี้ <laughs> เอาดีๆ นี่คือต้นกล้าส่วนต้นใหญ่ก็จะเป็นพุ่ม อ๋อแบบนี้นี่เองนะ ต่อไปก็จะเป็นต้นไม้ ต้นอาร์เบอร์ก็คือต้นของลูกตัวนี้นี่เองนะครับแล้วก็ ต้นกล้าของต้นกล้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นก้านกล้วย น่าจะเป็นลำต้นนะ เอามาตกแต่งได้ พุ่มไม้นี่ เติบโตในป่าดงดิบ หนามจะทำให้สิ่งมีชีวิตได้รับบาดเจ็บและกระโดดไม่ได้โอ้ มีพิษด้วยนี่หว่า อันนี้ใบละอองดาวใบไม้ที่ดูดซับแสงดาวจะปรากฏในเวลากลางคืน ที่อากาศแจ่มใส เท่ดี ใบป่าดงดิบมันคือพืชชนิดไหนเนี่ย <laughs> ใช้สำหรับตกแต่งหลังถูกทำลายจะมีโอกาส ได้รับต้นไม้อาร์เบอร์อ๋อ อันนี้คือมอสนะครับ มอสวางได้ไหม จิ๊บโอ้ นี่คือมอส สุดยอด โอเคนะครับ มีอะไรอีก กล้วย กล้วยกินได้แล้วก็มี กล้วย เปื้อนแสงดาว เดี๋ยว กล้วยแสงดาวกล้วยเปื้อนแสงดาวใช้แลกอุปกรณ์ของลิง อ๋อใช้กับลิงนะ อ้าวกินได้ด้วย สุดยอด ตื่นเต้นมากเลยทุกคนตอนนี้ โอเค เรามาดูในโหมดเครื่องมือนะครับ เนี่ยมีคาถาเยอะแยะเลยนะครับ คาถาไม้เท้า ไม้เท้าที่แข็งแกร่งหากนำคริสตัลมาใส่ จะสร้างไม้เท้าที่ส่งพลังได้นะครับ ไม้เท้าธรรมดา สามารถยิงลูกแก้วเวทได้ สุดยอดเลย ไม้เท้าเปล่งประกายสามารถยิงลูกแก้วเปล่งประกายได้ ไม้เท้าสายฟ้าสามารถยิงลูกแก้วสายฟ้าได้ เอายิงแต่ลูกแก้วเลย ไม้เท้าพิษสามารถยิงลูกแก้วพิษได้ ไม้เท้าฟื้นฟู เมื่อไม้เท้าฟื้นฟูโจมตีสิ่งมีชีวิตจะฟื้นฟูพลังให้กับผู้ใช้ได้ สุดยอด เหมือนดูดเอาชีวิตป่ะ ดูดเลือดอะไรเนี้ย ปีกเทพเจ้างู ปีกที่ทำมาจากขนของเทพเจ้างู งูมีขนด้วย สามารถลื่นบนอากาศได้ ยังไงอะใส่ไปแล้วลื่นอย่างเงี้ย บูมแมลงอาวุธที่สร้างจากกะโหลกของพ่อมด เมื่อเคลี้ยงออกไป จะย้อนกลับมาหาผู้ใช้โดยอัตโนมัติ โคตรเท่หยิบมาดูดิไหนหยิบปีกมาด้วย ปีกนี่ทำอะไรได้ไหมใส่ได้ปะจิ๊บเฮ้ยเราใส่ปีกได้เรามีปีกแล้ว นี่บูมแมลงฟิว <laughs> บ้าบอเก็บกลับได้ไหมอ้าวเก็บไม่ได้ช่วยด้วยเราอยากได้คืน เราจะปาไปไกลๆนะเอามุมมองนี้ฟิวฮึบมันเก็บไม่ได้อะแล้วปาลงพื้นมันจะกระเด็นขึ้นมาไหมอุ้ยเอาไปไหนแล้ว โดนทีเดียวตายเลยฮะ จึ๊กอ้าวไม่โดนเออโดนตัวเอง สุดยอด <laughs> เรามาหาดูอีกนะครับว่ามีอะไร ไหนดูซินี่สิ่งมีชีวิต นี่นี่นี่มีอะไรอีกครับ หยิบออกมาเล่นให้หมดเลย สิ่งมีชีวิต ลิงอ๋อ ลิงมันเอาหางถือกล้วยไว้อยู่ เจี๊ยกเจี๊ยก เสือดาว เขาเรียกว่าเสืออะไรปะ ไข่ลูกเสือดาวอ๋อเป็นลูกเหรอ ตัวนี้วางไม่ได้เป็นไข่พ่อมด เมื่อใช้ลงบนพื้นจะเกิดเป็นพ่อมดโจมตีระยะไกล และสามารถเพิ่มจำนวนเองได้ เมื่อกำจัดพ่อมดได้จะได้รับค่าประสบการณ์ กระดูกพ่อมดและคริสตัล ใช้ในสถานที่เป้าหมาย เพื่อสร้างลูกเสือดาว เลี้ยง หรือสืบพันธุ์ไม่ได้อ้าว หลังจากทำให้เขาพ่ายแพ้แล้วจะได้รับค่าประสบการณ์และก็หนังเสือดาว โอ้ค่าเอาหนังฮะ ชอบใบไม้ที่มีสีพิเศษเลี้ยงได้แต่สืบพันธุ์ไม่ได้เอาตายแล้ว ดิงขยายพันธุ์ไม่ได้ครับ <laughs> เรามาดูหมวดจิปาถะ นะครับนี่ดูครับผม รูปปั้น เทพป่าดงดิบนะครับ รูปปั้นฮะ โอ้โหอันนี้ก็น่าจะเป็น แท่นบูชาไอเทมที่ตรงกันจะได้รับของขวัญจากเทพเจ้างู สุดยอดไปเลย เครื่องวัดสภาพอากาศโอ้เทคโนโลยี โบราณ อันมหัศจรรย์ที่สามารถพยากรณ์สภาพอากาศในอนาคตได้สุดยอดทุกคนถุงนอนฮะ มาให้ดูเอ้ยค่ำแล้ว ไหน อุ้ยสว่างนะเนี่ย แล้วมันใช้ยังไงอ่ะ <laughs> ใช้ไม่เป็นอะถุงนอนดูดิ เอ้ยนอนแล้ว เอ้าทำไมนอนท่านั้นอ่ะ ตื่น เดี๋ยวนะลองนอนตอนกลางวันได้ไหมตอนนี้บ่ายโมง นอนกลางวันไม่ได้โอ้ ต้องนอนกลางคืน มีอันนี้อีกคือ ฐานวางองค์เทพโอ้องค์เทพอ่ะ คือเราต้องเอาองค์เทพมาวางอ่ะหรือว่ามันจะเกิดยังไง อันนี้ค่อยไปศึกษากันอีกทีนะครับ เรามาดูแค่ของใหม่ไปก่อน นี่คือกระดูกแม่มดเอ้าเมื่อกี้พ่อมดเหรอ ไม่ใช่ของพ่อมดเหรอ ขนเทพเจ้างูอ๋อขนมันเป็นแบบนี้นี่เอง บอนมอสได้จากการทำลายมอส หากนำมอสไปเผาในเตาจะได้รับเถ้านี่ไงเถ้าพืช ก็อันนี้เป็นตาป่าดงดิบกุญแจลึกลับ สร้างจากแกนของป่าดงดิบ ใช้ด้วยรูปปั้นที่แตกหักสามารถปลุกศาลเจ้า คืออะไรวะงงเลย ฝุ่นละอองดาวฝุ่นที่ติดละอองดาวได้รับจากการทำลายใบละอองดาว ชิ้นส่วนหลักป่าดงดิบ ชิ้นส่วนคริสตัลหายากหากได้จากการทำลายแท่น หากได้จากการทำลาย แก่นไม้ป่าดงดิบหมายถึงหาปะไม่ใช่หาก อันนี้หนังเสือดาวนะครับน่าจะได้จาก การฆ่าเสือดาวเอามาทำถุงนอนได้โอ้โหน่าเสียดาย เสือดาวทำได้แค่ถุงนอนเหรอ โอเค หมดยังในหมวดจิปาถะ นี่เราเห็นอันนี้ หรือ ว่ามันคืออะไร หน้ากากคนป่าได้ยินว่าใส่แล้วจะได้ยิน ว่าคนป่าพูดอะไร และเมื่อคนป่ามองไม่เห็นคุณ ฮะคนป่าจะมองไม่เห็นเหรอ ยกเว้นว่าพวกมันจะเห็นคุณอยู่แล้ว ระวังนักล่าคนป่าสายตาดีด้วยล่ะ แสดงว่านักล่าคนป่ามันจะล่าเราใช่ไหม ไหน ขอใส่ด้วยหน่อยสิ โอ้ หวัดดีเราคือคนป่า <laughs> เราก็ไปปลอมตัวใช่ไหม คนป่าจะไม่เห็นเรา ไอ้ทำไมมันเหมือนท่าว่ายน้ำมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะว่ายน้ำอ๋อเรามีปีก เฮ้ย เราว่ายไปในอากาศแล้วนะเมื่อกี้ ดูดิ เราบินได้ทุกคน เราเปลี่ยนเป็นโหมด การเล่นดู เฮ้ยสุดยอดเราใส่ปีกแล้วเราสามารถบินได้เหมือนนกเลย โอ้ยบินขึ้นอีกบินขึ้นอีก บินขึ้นอีกบินขึ้นอีก มีการพังไหมมีการพังด้วยนะในหมวดบล็อกนะครับบล็อกก็จะมีนี่ไง แผ่นไม้ arbor แล้วก็เป็นบันไดแล้วก็เป็นขั้นบันไดแล้วก็ลายเสาบล็อกพิเศษสามารถวางได้หลายครั้งในช่องเดียวเพิ่มความ เป็นไปได้ในการสร้างสรรค์ เดี๋ยวนะ คืออะไร วางได้หลายครั้งในช่องเดียว วางยังไงอะ โอ้ สุดยอด หนึ่งบล็อกวางได้4อัน นี่ดูดิ นี่ เป็นไงอะเป็นไงอะ อ๋อเวลาทุบแล้วมันหายไปเลยอะ นี่ทุกคนสุดยอดเลยอันนี้ชอบ อันนี้คือไม้อาร์เบอร์หลักป่าดงดิบ เหมือนมีคิตตันอยู่ในข้างในใช่ไหม โอ้ บล็อกเท่า เราเอา พวกเท่าฐานพวกนี้มาทำเป็นบล็อก แล้วมันมีประโยชน์ไหม ดินแดนที่อุดมไปด้วยปุ๋ยสามารถเร่งให้พืชโตได้อย่างรวดเร็ว โอ้เอามาทำเป็นปุ๋ยได้ สุดยอดเลยนี่มีไม้อีกอันหนึ่งไม้ป่าดงดิบ ทำเป็นแผ่นไม้เผาเป็นถ่านในเตาหลอมได้โอเค โอเคนะ จากนั้นเดี๋ยวผมจะไปตามหา ป่าดงดิบนะครับ เราต้องไปทางไหนอะ เดี๋ยวขั้นแรกเดี๋ยวผมจะใส่ปลั๊กอินเข้ามาก่อน อันนี้ผมทำปลั๊กอิน เนี่ยปลั๊กอินวิ่งเร็วคูณ500เราจะเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ทำไอเทมที่กินได้เฮ้ยเดี๋ยวทุกคน สภาพอากาศมีอันที่4โผล่มานะ ปกติจะมีแค่ แดดฝนสลับกันแล้วก็แดดแล้วก็ฝนตก หรือหิมะตกนะครับแต่อันนี้มี1อันเพิ่มเข้ามาคืออะไรไม่รู้ มาดูได้ไหม โอ้ ฝนตกครับ หรือว่าจะเป็นฝนตกหนักหรือเปล่า รู้สึกว่ามันจะหนักมากปะเนี่ย ฝนตกนี่ตกหนักสุดยอดเลยนะครับ แต่ฝนตกธรรมดาเลย แต่ฝนตกธรรมดาจะตกแค่นี้ อ๋ออันนั้นคือฝนตกหนักมากกินขนมปังแล้ววิ่งเร็วเร็วขึ้น 500% โอเค <laughs> เราก็จะหา ง่ายขึ้นแต่แบบนี้ไม่โหลดเลย แบบโหลดไม่ทัน ไปเร็ว เราไปเร็วมากนะทุกคน ยังไม่เจอป่าดงดิบเลยเจอป่าพีช มันจะหายากเหมือนน้ำแข็งไหม เฮ้ยทุกคน เฮ้ย เรามาถึงแล้ว เนี่ย เดี๋ยวผมต้องกินนมก่อน เอาสถานะออก โอเค ผมเคลื่อนที่ธรรมดาละ โอ้โหตอนนี้แหลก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  ขอ มาใกล้ๆฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะเปิดต้นไม้เป็นแบบกลมแล้วกันโอเคเรามาถึงแล้วเราเดินสำรวจเอานะครับ นี่ โอ้ยถอดปีกดีกว่า เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรอะ นกเสียงนก แมวแล้วปีกเอาทิ้งไป นี่ไงพุ่มไม้แล้วก็มอส เราอยากเดินแบบโหมดเอาชีวิตรอดดูเราลองมาเดินโอ้ย อันนี้คือหนาม ใช่ไหมโดนไม่ได้นะ เจ็บเลย เนี่ยมอส โอ้ นี่คือมอส มันมืดแล้วอะน่ากลัว <laughs> Frame rate อยู่ที่50-60 เฮ้ยเราเจอกล้วยแล้ว เฮ้ย คนป่า เสียงอะไรกระโดด ลิงเปล่า เจ๊กเจ๊ก มืดแล้วอ่ะ จะรีบมืดไปไหนอ่ะ9 โมงหน่อย9 โมงก่อน โอเค เราเจอแล้ว มันบินได้ เราก็บินได้เหมือนกัน ว้าว ฮะ ทีเดียวหายไปเลยเหรอตายแล้ว บ้า เรายังไม่สำรวจต้นกล้วยเราเลย โอ้ป่ากล้วยสวยมาก โอ้โหตัดทีเดียวร่วงหมดต้นเลยแล้วก็ได้กล้วยมาลูกหนึ่ง <laughs> เฮ้ยเถาวัลย์นี่จะเพิ่มมาในโหมดเอาชีวิตรอดแล้วนี่ ใช่ไหม รอมาเนิ่นนานเถาวัลย์มาในเอาชีวิตรอดแล้ว สุดยอดเลยไหนกล้วย ตัดแต่กล้วย อ้าวไม่เห็นได้อะไรเลย โอเค ได้ไงเจ้าลิง ไอ้ไปไหนอะลิงมันกลัวคนเปล่า เดี๋ยวนะถือกล้วยด้วยหน่อย เจ๊กเจ๊กวิมันวิ่งตามกล้วย วิ ทำอะไรได้อะ เอาไป มันขนของได้เหรอ เห็นมันมีกระเป๋าอะ <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปศึกษากันอีกทีเอามันอยากกินกล้วยเหรอเอากล้วยเอาไป โอเค เมื่อกี้เจอเสือนะแวบๆนู่น อยู่บนต้นไม้ นี่ครับผม ว้าย อุ้ยล่วงไปละ เจอลิงด้วยอุ้ย ปีนได้ปะเนี่ยเอาหาย เอาลิงหาย <laughs> ลิงหายไปไหนแล้ว นี่ก็คือต้นอาร์เบอร์ใช่ปะ นี่ไงผลเหลืองๆอ่ะ นี่ เดี๋ยวเราอยากดูป่านี้ตอนกลางคืนดูนะครับว่ามันจะน่ากลัวไหม มันมืดมากทุกคน <laughs> พวกละอองดาวอะไรพวกนี้มันอยู่ไหนอยู่ยังไงอ่ะนี่ไง เราเจอต้นไม้ที่มันเรืองแสงต้นหนึ่ง สุดยอดเลย เมล็ดอะไรเนี่ย มืดมาก เราทำเสือล่วงตรงนี้ <laughs> ลิงเรานี่ ไหนเอากล้วยให้มันดิ เอาขี้ไป เอาขี้ไปเอาต้นไม้ไป จะเอากล้วย ทำไมมันต้องเอากล้วยอ่ะ เอาไป <laughs> โอเคนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับในการสำรวจป่าในครั้งนี้นะครับ ในการอัปเดตนี้ก็มีอะไรเยอะแยะเข้ามานะครับ เดี๋ยว เราจะไปศึกษานะครับว่า แต่ละอันมันทำยังไงปลุกบอสยังไง หรือว่าค้นหาสถานที่โบราณอะไรยังไงนะครับเดี๋ยว เราค่อยไปตามหากันอีกทีนะครับวันนี้เรามาแค่สำรวจป่าก็พอนะครับคลิปนี้ยาวมากนะครับ โอเคเอ้ยเจอ ไอ้ที่มัน สีสันอะไรเรืองแสงอะใช่ปะ ใช่แน่นอนเนี่ยระยิบระยับ น่ามาสำรวจมากเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย